ชั่วช่วงชีวิตหนึ่งของผู้ที่เป็นลูกแม่น้ำโขง ความผูกพันฉันแม่ลูกระหว่างสายน้ำกับชีวิตนั้น ย่อมฟั่นเกลียวเหนียวแน่นหลายร้อยเท่าทวีคูณ วิถีชีวิตผู้คนชุมชนลุ่มน้ำโขงไทยลาว กับสายน้ำโขงจึงผูกพันกันเป็นตำนานเป็นวิถีชีวิตเดียวกันไม่มีวันแยกกันออก การพึ่งพาอาศัยสายน้ำโขงเพื่อดำรงชีวิตของผู้คนชุมชนชาวหนองคาย เมื่อมีฮีตคองกิจกรรมอันใดเกี่ยวข้องกับสายน้ำจะต้องมีพิธีกรรมบอกกล่าวขอขมาต่อเจ้าแม่แห่งสายน้ำเพื่อขอความคุ้มครองให้บันดาลความสงบร่มเย็นเกิดขึ้นภายในครอบครัวตลอดถึงสังคมชุมชนโดยรวม ในแต่ละปี จะมีผู้ที่เสียชีวิตกลางลำน้ำโขงปีละไม่น้อย คนเฒ่าคนแก่ชาวหนองคายเชื่อว่า เป็นการกระทำของเทพเจ้าทางน้ำซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าเงือก เงือกงูและพญานาคถือเป็นสิ่งเดียวกันสุดแท้แต่ใครจะเรียกเช่นไร เพื่อเป็นการลดการสูญเสียชีวิตของผู้ประกอบการทางน้ำ จึงปรากฏศาลเจ้าแม่สองนางตั้งอยู่ตามชุมชนต่างๆทั้งสองฟากฝั่งไทยลาว เจ้าแม่สองนางหมายถึงงูหรือเงือกหรือพญานาคสองตน ซึ่งชาวบ้านเชื่อมั่นศรัทธาว่าเป็นเทพเจ้าทางน้ำของพวกเขา ศาลเจ้าแม่สองนางวัดหายโศก ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณวัดหายโศก ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ตามตำนานกล่าวเอาไว้ว่า ในอดีต มีพระราชธิดาของกษัตริย์ล้านช้างสองพระองค์ได้อพยพหลบภัยสงครามล่องเรือลงมาตามลำน้ำโขง เมื่อล่องลงมาถึงท่าน้ำวัดหายโศก ได้เกิดคลื่นน้ำวนขนาดใหญ่หมุนตีเรือให้จมน้ำ ทำให้พระราชธิดาทั้งสองพระองค์เสียชีวิต ชาวบ้านจึงสร้างศาลแห่งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานที่สิงสถิตดวงวิญญาณของพระราชธิดาทั้งสองเพื่อปกป้องคุ้มครองผู้คนที่สัญจรไปมาในลุ่มน้ำโขง ศาลเจ้าแม่สองนางวัดหายโศก เคยสร้างปาฏิหาริย์ให้โชคลาภแก่ผู้มากราบไหว้บูชา จนชาวบ้านที่มีศรัทธานั้นสร้างศาลใหม่ถวายให้ถึงสามหลัง ศาลเจ้าแม่สองนางปากห้วยหลวงอำเภอโพนพิสัย ก็เป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนชาวโพนพิสัยที่ต้องอาศัยสายน้ำเพื่อการดำเนินชีวิต ศาลเจ้าแม่สองนางวัดจอบนางอำเภอโพนพิสัย ก็ปกป้องคุ้มครองอาณาบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงและผู้คนโพนพิสัยอีกส่วนหนึ่งให้อยู่เย็นเป็นสุข ศาลเจ้าแม่สองนางอำเภอบึงกาฬ ซึ่งตั้งอยู่กลางสามแยกถนนหน้าโรงพยาบาลบึงกาฬ ภายในศาลเจ้าแม่สองนางแห่งนี้ มีแผ่นศิลาสลักเป็นรูปเจ้าแม่สองนางตั้งวางไว้ด้านในศาล ชาวอำเภอบึงกาฬจะจัดงานประเพณีแข่งเรือยาวขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อบวงสรวงเจ้าแม่สองนางเทพเจ้าทางน้ำของที่นี่ ซึ่งจะมีประชาชนชาวลาวเมืองปากสันแขวงบริคำไซประเทศลาวนำเรือเข้าร่วมแข่งขันอย่างสนุกสนาน หลังจากการแข่งขันเรือยาวเสร็จสิ้นลง ชาวบึงกาฬก็จะทำพิธีส่งเจ้าแม่สองนางกลับไปประทับยังศาลสืบต่อไป